อีนั่น ไปน่ะ
โอ้จ้า
ดอกอีกอะ
ดอกอีกอะ
อันดอกอันเยอะไม่อ่าน
สบายดี เฮ็ดหยัง เอ้ย สักมักเดือย ว้า หลายคนบ่
หลาย
สักมักเดือยพี่น้อง ใส่สักอยู่ใส่ ฮะ
อยู่ลุ่ม
อยู่ลุ่มนี้
แปดคน
แปดล่อง โอ้ เฮ็ดกินผักครับบ่ แกงผักเนาะ โอ้ หม้อน้อยโพดนี่นะ เออ ซ้ำหม้อใหญ่ หม้อใหญ่ แกงผักคือกัน ลวกผักหน่อยเนาะ ลวกผัก แกงผัก แกงใส่หม้อใหญ่เลย โอ้ บ่ได้ฉีดยาบ่นี่นะ ฮะ ได้ฉีดบ่
ฉีดแล้ว
ฉีดแล้ว เออ ยังบ่ทันตายเนาะ กำลังตาย กำลังยุบ โอ้ นี่ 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 อันนี้แกงไก่ใส่ผัก เป็นตาแซ่บ แกงผักกาดเนาะ กำลังฉีดพี่น้อง ฉีดแด่ สักมักเดือยแด่ ปีกายนี้ก็ได้เฮ็ดบ่นี่นี่
เฮ็ด
ได้เฮ็ด ได้หลายบ่
10 ปลาย
10 ปลายต้น
ปลายเป้า
<laughs> 10 ปลายเป้า
ถ้ามักเดือยบ่งาม
บ่งามแล้วเนาะ ดินบ่งามเนาะ ชาวบ้านผู้เลินมาสักมักเดือยพี่น้อง โอ้ ไก่บ่หมู ไก่ กำลังสิเฮ็ดกินเนาะ เฮ็ดหยังอันนี้นะ สิเฮ็ดหยัง เฮ็ดหยังกิน ต้มบ่ ต้ม เฮ็ดแกง เจ้าพี่น้อง เบิ่งเคียงเพิ่น เฮ็ดเคียงเนาะ เอาส้นไม้ใส่เลย ดู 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 เสียง เคียงฟักซี้น อยู่ไฮ่อยู่สวนกะจำเป็นต้องได้ซอกเอาแบบนี้มาฟัก สิเอามาแต่บ้านนี่บ่ร้อนพี่น้อง เปน้ำมาแต่บ้านบ่ ฮะ ເອົາຊະມາ ນ້ຳກິນບໍ່ນີ້ນະ? ນ້ຳກິນ ນີ້ພີ່ນ້ອງ ຈະເຮັດ ເອົາສາຍ ເຈາະສາຍສະຝາມັນບໍ່ໃຫ້ມັນເຫ່ຍເນາະ. ເວລາໄຂ່ແລ້ວບໍ່ໃຫ້ມັນກິ້ງລົງເຫວ ບໍ່ໃຫ້ມັນເຫ່ຍ. ເອົາເຊືອກມັດ ອັນນີ້ກໍພາດຫົວເນາະ ແມ່ນບໍ່? ມີສາຍພາດຫົວ ຕามວິຖີชีวิตຂອງຊົນນະບົດ ຊາວบ้าน เสื่อໝາກເດືອຍເນາະ ผสมยาแล้ว อันนี้นะ แม่นบ่? ผสมยาแล้ว บ่ให้ปลวกหรือว่าด้วงดินมากิน ຕູบ ຕູບก็เฮ็ดต่ำๆ เนาะพี่น้องเนาะ จิซนได้อยู่บ่นี่นะ ฮะ บ่ทันได้เฮ็ดเทื่อ เฮ็ดสูงๆ ไว้เนาะ พี่น้อง เฮ็ดนี่ก็มีแต่ภูแต่ผา มีแต่จอมดอย หาบ่อนพຽงนี่ก็ยากพี่น้อง โอ้ บ่อนนี้สักไปแล้วนี่ เห็นสักบุป่าไปเลย สักหมากเดือยไปหมดแล้ว ເຂົ້າໄຮ່ຫຼັງລຸ່ມຫັ້ນຂຽວແລ້ວພີ່ນ້ອງ ງາມຫຼາຍແລ້ວ. ໂອ້ ບໍ່ຮູ້ວ່າເຂົາສັກຢູ່ໃສນີ້. ວິວດີ ບັນຍາກາດດີພີ່ນ້ອງ ບໍ່ຮ້ອນຫຼາຍປານໃດ. ໄຮ່ຫຼັງເທິງກໍເຂົ້າຂຽວເຂົ້າງາມໝົດແລ້ວນີ້ ບໍລິເວນນີ້. ຮູ້ສຶກໄດ້ເຄີຍຖ່າຍຄລິບສັກເຂົ້າໄຮ່ຢູ່ຫຼັງນັ້ນຫັ້ນພີ່ນ້ອງ ຢູ່ຫຼັงเทิงຫັ້น ແຕ່ວ່າເຂົ້ານີ້ງາມແລ້ວ ຂຽວແລ້ວ. ບ່ອນນັ້ນຈະເປັນບ່ອນປູກເຜືອກ. ນີ້ບໍ່ສຶກກໍບໍ່ຢາກໄປເລາະຫຼาย ເພາະວ່າເຂົາໃສ່ຢາ ຢາຂ້າຫຍ້າ ດຽວຊິແພ້ຢາຂ້າຫຍ້າ. ບໍ່ສຶກກໍຊິຢູ່ແຕ່ບ່ອນເທິງນີ້ ถ่ายให้พี่น้องได้เห็นทั่วบริเวณที่เขาเฮ็ดไร่ ເຮັດຫຍັງນ້ອຍ? ເຮັດຊ່ອງຫຍັງ? ແລະ ຊິວ່າ สั้นๆ ນີ້ລົງໄປເລັກນ້ອຍ ໄປເອົາຕອງ.
หมดจากเป่าแล้ว หมดจากเป่าละ
หมดหนึ่งเป่า
เป่าหนึ่ง เอาแห้งกันบ่ เอาแห้งกันมาเฮ็ดช่วยกันบ่ ช่วยกันนะ เสียร่องนะ
แป๊บแล้ว
น้องแต่พี่แต่น้องนี่บ่ เฮ็ดห่มก่อนเนาะ เฮ็ดห่มก่อนเราเอาน้ำใส่เฮ็ดแกงบ่นี่นะ ฮะ
บ่ ห่มเอา
เฮ็ดห่มเอา ช่วงนี้นี่บ่มีคนอยู่บ้านเนาะ มี ฮะ
นี่ไกล
โอ้มีอยู่ไกลๆเนาะนั่นเขาเฮ็ดหยังนั่นน่ะ
ๆ
หึ เสียหญ้าเขาเสียหญ้าแล้วเนาะ ว้าบ่แม่นฉีดยาบ่น่ะ ฉีดบ่หรือว่าเสียเอา เสียหญ้าเอา ว้าเดี๋ยวพี่น้องอันนั้น บนนั้นเขากำลังเขาหญ้า ถึงก็ กำลังซักพี่น้อง ทั้งซักทั้งใส่ ก็แบบ ใส่คือเขาให้เนาะใส่บางเดยนี่แต่ว่าจะเฮ็ดทางได้ ตกล่องเนาะ หลายคนเนาะ
ผู้หญิงหลายๆใส่น้อย
ผู้หญิงหลาย คันว่าซักเขานี่ต้องได้เป็นคู่กันแน่เนาะ พักผ่อนแล้วบ่ ฮะ พยายามพักแล้วเนาะ 11 โมงปลาย เจ้า ใกล้สิแล้วแล้วบ่
ยัง
ยังฟังนี่บริษัทเทื่อ เอาลุงคือสักเขาให้แหล้วเนาะมาใส่น่ะ ฮอดยามพักผ่อน ผู้หญิงหลายชายน้อย 2 4 6 8 10 11 คน พี่น้อง มากินข้าวสวยนำได้นี่นะ ได้บ่พี่จ้อง ให้กินบ่ ฮอดยามพักผ่อนตอนสวย
เราสิมากิน
ก็ม่วนไปอีกแบบพี่น้อง ใช้ชีวิตแบบ ธรรมชาติ อยู่กับไร่กับสวนแท้ๆ ปีกายนี้โล 7,000 ปลาย เนาะ กินหยังเกาะนี่ กินหยัง แพะแพะชัว
เชียดละ
แพะเสียดแพะเสียด หมักม่วงส้ม
คือจัดที่อ้วกไอ้เนาะ
มีเพชรออกกันแท้ออก
มากินข้าว
แม็กเมื่ออับยาเอาเจอ
เอาปาน
บ่ทุ่งจ่าของ
พักผ่อนกินข้าวตอนสวย โดย
จะเพียดเลย เยอะนะต้องใต้เอา อ้วกไอ้
มาได้
เจ็บตั้งแต่เองนะ กี่
เพชรกินอยู่ด้วยไหมเพชร
ได้ครับครับแอบไปตัวเองได้กันนะ
เพชรที่นี่ใช่นะ
โดยวันนี้จอกอ้วกกันได้ พอจะมัน
มากินข้าว
หลังจากที่ซัก ตอนสวยเนาะพักผ่อนแล้วกินข้าวร่วมกันสามัคคีกัน
เพชรแกไม่น่าก็ได้แต่
แม่กินข้าวนะ
กี่
เบาเลยเบาสะกองนี้
กี่จะชับออกกันแต่ กี่ชับออกกันแต่เอง
เกม
หมอเขาสะทุ่งมา
จอกกันได้เลือด
แกงผักสะไก่เนาะ
จอก
ต้องบอกมา
กินข้าวนะ
ต้องจะเลยเตเลย ช่วยไหนเป็นน่ะ
อีนั่น
วะ
ไปน่ะ
อี
อีนั่น พริกกัน
มันดอกอันเยอะไม่อ่าน
ใช่
เอียแต่ไม่เพียนไม่อ่าน
เด้อ
จะอันนี้อีนี่แต่ก็อีชุดเตี้ย
มา กินข้าว
มันต้องชุดอันเดียว
ชมนัวแอบส่งบ้าน
นี่กำสบายรวมเต็มเลย
ตัวเต็มบาทเอ็ม
วะ
ตัว
ลวกปึงนัวนั้นคนแต่อ่ะ
เอาแม่นไว้ผมจับ นานรอบมันกัน ตัดตัว
จำพอนี่จำพอลองเรียกอ่ะ
ไอ้กินข้าว
เตี้ยไม่ใช่เตี้ยแม่น้ำมันกุ้งจ่าไปเป็นหัวแล้วมั้ง
เฮ้ย ชมนัว
บางดกนะแรงละเจ็ดน้ำเฮงก็อังเยอะอะไรเยอะมาละ ยา คิดเลยแต่
คือ
ว่าได้แอมบัดนาง
เต็มไม่ใจเย็น วัดกว้างมัน
เงียบสายตรงนี้ว่ะ
นี่อังกวนจะนี่ไม่ดาวยังจะนี่จะจอมไทยหู เป็นเลยจากโอ้
เอ็มเดี๋ยวทำดีไอ้กระจ้องเลยกัน
แอมมัดนางตัดที่อีเดน
เจอ ไหนกินข้าว
ผู้ชายจะกินอยู่บนหนึ่งเนาะ ผู้ชายจุ่มหนึ่งผู้หญิงจุ่มหนึ่ง เนื่องจากว่าบอน
เอ็มน่ะชอบคือมสโลตั้งนาง
สถานที่กินข้าวนี่คับแคบ
เจอเถอะ
อะไรไอ้ลวน เดี๋ยว
ฉันดูอังกายเดี๋ยวละเพิ่น
นั่งดีๆเอา
ชาวบ้านที่นี่จะ
ไม่ชอบ คือมสโลตั้งนาง
ของกินนะน้อยเนาะแต่ว่า
ทำบ้านนั่น
เป็นเขานี่จะ กินสาหร่ายเพื่อให้มีแฮงในการ
ไม่ดาวพัด
ไปเฮ็ดเวียก
ตัวเนี่ย
ไปสัก
นวงกวงไอโอ
มักเดือย
ชอบ
เขานี่จะกินหลาย
มันยอมมันตัว
คนละแอบเลยน้อง
มันโดนกินเลยจะถือเป็น
จะอ้วก
เอาเพชรน้ำปองจ้าเด้อ
ได้มันเป็นกบวง
เอ็ม มาเดินดอกไปพริกสมนูน
ไอ้ที่ชุดเป็นนั้นคือไอ้ เป็นสะอาด
อ่ะ
รักที่สะดวกกันด้วย
พริกอ่ะเอิด
ไม่ใช่โลด้านไม่เปลี่ยน
ยิงมันอ่ะ
แล้วให้หลังนี้ไปใช้ตอนนี้นี่
ทำงาน
ทำงานอยู่ใช้ ฮะ
เสียเนี้ย
เสียหยะ เสียหยะอยู่ใส่ให้หลังใด ทางนั้นบ่
แล้วกินข้าว บักกับหนึ่งสักมักเดือยเด้
สักมึกเดยเออสิสักซอยนี่น่ะ สักมักเดยซอยนี่น่ะ
จอเขาแม่ไปซักมา
ถ่ายคลิปเราจี สักมักเดยซอย
กินข้าวป่ะไหน
เอาเลยกินเลยกินเลย
ท่านไปกินข้าวเลยจึงไม่เขาลุกไปซักมักเดือยแหละ กินข้าวแล้วไปได้ไปน้ำกันเลย
<laughs> ได้เจ้านายไปสักซอยพอดีว่ากินเขาเราออกมา
จ้องได้เถอะนางขึ้น
เลี้ยง
ยาหก
คือ
จอกก็จอกออก เรียบ ไอ้จอกน้ำเฮ้ยนั่นน่ะ
กินข้าวกัน กินตากแดดเลยพี่น้อง เนื่องจากว่าบ่มีบ่อนห่มเนาะ บ่มีบ่อนห่มเฮ็ดตุ๊บบ่ทันแล้วแล้วก็
อันนี้ตั้งดี
ได้ กินข้าวตากแดด
นี่เอาล่ะไอ้บัวหนู ได้ นี่ตั้งมีเตีย
นั่งเลยตาม
เจ้าของบ่ได้กินพร้อมเนาะ อืม เจ้าโอ้เจ้าโอ้ไม่จ้องโอ้ คือบ่กินร่วมเข้าซะหน่อย อืม บ่อยากกินข้าวเทื่อ แต่แซ่บเนาะ
นี่นะ
แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บ อาหารแซ่บเฮ็ดเวียกเมื่อยเนาะเฮ็ดเวียกเมื่อยแล้วก็มากินข้าวก็แซ่บ
ดับลอยเถิด ลี ป่า
ความสามัคคีของ ชาวบ้าน จะผลัดเปลี่ยนกัน สักให้หลังนี้แล้วก็ไปหลังให้ หลังใหม่ต่อ เปลี่ยนกันจน มี8คนก็แม่น8หลัง ให้ ครบรอบแล้วจะมากับขึ้นมาหลังเก่าเนาะพี่น้อง ถ้าบ่เห็นแนวนั้นนี่บ่สำเร็จเนาะพี่น้อง
สุกมวกกันดิ
น้ำมันได้แล้วเลย
สุกมวกอะบาง
อ่ะ
นั่นเป็นพวกมันเป็นพวก สุกมวก
นี่แหละความสุขของชาวบ้าน ก็ เมื่อยเฮ็ดเวียกเมื่อยแต่ก็มีความสุขทั้งเฮ็ดเวียกแล้วก็ทั้ง พักผ่อนไปนำ มาช่วยพักผ่อนมีหยังก็โอ้ลมพันเตกัน ซั่นคลิปนี้มาฮอดนี้ก็หมดเพียงเท่านี้เนาะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องวิถีชาวบ้านสำหรับคลิปนี้ สบายดี